เนี่ย ลูกคนนี้ นี่ไก่ๆน้อยกันนกทีวิทีเอออย่างก็โควิดโควิดอะไร
คนใส่ใช่มันเขียวล่ำแต่ว่าเราพูดกันเด้อ
ใส่ใบหน้ากำได้มันลงล็อกเหมาะเฮ้ย ต้องกระดาษโต๊ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมได้มาอยู่ที่สวนลิ้นจี่ของป้าเตือนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผม ได้เตรียมกล่องโฟมไว้ สำหรับมาบรรจุลิ้นจี่เพื่อส่งให้สมาชิกที่สั่งซื้อนะฮะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เราตั้งใจมา รับลิ้นจี่แต่ปรากฏว่า ฝนตกนะฮะ และกล่องกระดาษที่เราฝากไว้ให้ป้าเตือนจัดลิ้นจี่ลงกล่องนั้น ป้าเตือนไม่กล้าที่จะเอาลิ้นจี่ใส่กล่องกระดาษให้นะ เพราะว่ามันเปียกน้ำฝนเกรงว่ากล่องจะพังนะฮะ เมื่อวานนี้ผมก็เลยได้ไปอ ขอกล่องโฟมของ ญาตินะฮะนั่นคือน้าสมพงษ์นั่นเอง แล้วก็อาศรีวันนะฮะที่เป็น พ่อค้าขายผักสดที่ตลาดแม่ใจ และก็ได้กล่องมาจำนวนสิบหกกล่องครับ เราก็เลย ใช้กล่องโฟมมาแทนกล่องกระดาษนะฮะแต่นี่ฮะเช้านี้ฝนไม่ตกนะ แต่ไม่เป็นไรครับไหนๆเราก็เตรียมกล่องโฟมมาแล้วนะฮะเราก็จัดส่งให้สมาชิกเพื่อ ความปลอดภัยของลิ้นจี่ด้วยนะและตอนนี้กำลังจะบรรจุ โดยทีมงานของป้าเตือนครับ นี่ และนี่ก็มีนี่คุณพ่อเรนูนะฮะมาช่วยด้วยนะฮะ ในการบรรจุกล่อง อันนี้ มันได้
ไอ้มีเก้ากันนี่
อ๋อมีครับมีครับเดี๋ยวผมใจอันนั้น
เนี่ย
ครับใจอย่างก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราเตรียมมาแล้วนะฮะ อยู่ตรงไหน อ่ะเดี๋ยวเราต้องเอาเขาเรียกว่าสกอตเทป มาแปะกล่องนะฮะ เมื่อคืนนี้ผม เตรียม เขียนชื่อ แปะเพื่อแปะกล่องประมาณยี่สิบกว่าแผ่นนะฮะยี่สิบกว่าชื่อเลยทีเดียวนะฮะ หลายๆท่านก็ส่งมา สั่งมาห้า กิโลบ้างนะฮะ สิบกิโลบ้างนะฮะก็คละๆกันไปแต่กล่องโฟมนี้น่าจะบรรจุได้เพียงแค่ เอ่อ น่าจะ ห้ากิโลได้ครับ ห้ากิโลนิดๆนะฮะ ผมก็ให้ป้าเตือนเผื่อๆแถมๆให้ด้วยป้าเตือนบอกว่าเดี๋ยวจะใส่ให้ อ่ากล่องละห้ากิโลครึ่งนะฮะก็เผื่อให้ไปในตัวแถมให้ในตัวนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณป้าเตือนด้วยนะฮะ จริงๆแล้วกล่องของเรานี่บรรจุได้มากกว่าห้ากิโลนะฮะไซส์มันจะใหญ่กว่าห้ากิโลนิดนึง ก็ นี่ฮะคุณพ่อเรนูก็เลยแนะนำให้ใส่ ใบ ใส่ใบลิ้นจี่ลงไปด้วยนะเพราะว่าจะได้กันกระแทกนี่ก็เป็นเทคนิคนะฮะถ้าเกิดกล่องมัน อ่าพอครับ พอครับอันนี้ลองใส่นะครับนี่
ป่อหนู
นี่ ถ้าลิ้นจี่มันอยู่ในกล่องแล้วมันมีพื้นที่ว่างมากเกินไปอาจจะ มีการกระแทกนะฮะ แปะขอบได้ก็ป่ะ แปะแปะเป็นขอบอีได้ก็
ก็น่าจะเกิดอยู่
เจ้ากาไปดีๆกา
อ่า
เดี๋ยวใส่ตังกดเอา
อ่า
ไปเลยอย่างเดียวเขาจะใส่ไม้กันนี่ลองถามอยู่
อ่าครับ ทีมงานบอกว่าน้อยครั้งมากที่จะได้เจอกล่องโฟมแบบนี้นะฮะปกติจะเป็นกล่องกระดาษกับลังสีขาว เพราะว่ากล่องโฟมมีราคาแพงครับ ในการซื้อขายจะไม่ค่อยมีใครใช้กล่องโฟมในการขนส่งเท่าไหร่นะฮะ
ต้นทุนการผลิตที่จะ
อืมเพื่อเซฟต้นทุนการผลิตนะฮะ มันต้องให้มีอากาศเข้าห้องก็ว่าหรือว่าต้องล็อกหมดป่ะ
โอ้บักไก่ฮือมีอากาศ
อันก็ล็อกขอบเลยเนาะ
อืม
อ่า
อากาศได้เข้านี่เปลือกมันจะแห้ง
อ๋อ
ผิวมันจะ
นี่ครับต้องล็อกให้มิดชิดเลยนะฮะไม่ให้อากาศเข้านะลิ้นจี่ผิวมันไม่ถูกกับอากาศสักเท่าไหร่ถ้าเกิดถูกเด็ดจากต้นมาแล้วนะฮะ นี่ครับเป็นลิ้นจี่ที่เตรียมส่งให้กับสมาชิกครับสวยๆทั้งนั้นเลยฮะมั่นใจได้ครับสวนป้าเตือน แล้วก็ พันธมิตรของสวนป้าเตือนก็มีสี่ห้าสวนเหมือนกันนะฮะที่ มีลิ้นจี่เกรดใกล้เคียงกันไม่ต้องห่วงครับมาแม่ใจนะฮะลงจุดนี้จุดเดียวนี่รับรองครับกินได้ทั้งจังหวัดนะฮะ นี่
ป้าเตียนใจดีเตียนใจดี
อืม นี่ครับ วันนี้ผมมาแต่เช้าเลยทีเดียวออกบ้านมาตีห้าครึ่งนะฮะ แต่ป้าเตือนต้องเอาเอาไปลงส่งให้ผมถึงตีนดอยเลยนะ <laughs> ขึ้นมาไม่ไหวนะวันนี้ผมเอากล่องโฟมขึ้นมามันเบาอยู่นะขึ้นมาได้ อันนี้เป็นส่วนแหมส่วนหนึ่งมั้งครับอะอ่า นี่ครับ เศรษฐีลิ้นจี่แม่ใจนะฮะ <laughs> ต้องพูดก่อนนะฮะนี่ มีมี สองสวนสองตีครับ อันนี้จะเป็นสวนที่ ก่อนที่จะถึงสวนที่สองที่เราไปเมื่อวานนี้นะฮะ นี่ตอนนี้เรามาเก็บสวนข้างล่างแล้วนะฮะเกรดลิ้นจี่ก็เกรดเดียวกันนะฮะ นี่ ดูไซส์ซะก่อนนะฮะแบบคัดนี่อย่างสวยครับ ไหนๆก็มาซื้อถึงที่แล้วนะจัดให้สมาชิกอย่างดีไปเลยนะฮะ ถ้าติดใจปีหน้าจะเป็นลูกค้าประจำนะฮะ นี่ อ่า
ฮะ ตั้งเลยจ้ะ
นี่ครับ
ตั้งขายแล้วเหรอ
นี่เมื่อคืนผมก็เขียนกล่องชื่อไว้ให้กับสมาชิกเรียบร้อยนะฮะนี่คุณหมวยนะคุณชาลินีนะ อุทยานกะนะฮะนี่มาจากนครสวรรค์เลย เราแพ็คแล้วก็แปะกล่องไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าชื่อท่านจะเพี้ยนเปลี่ยนไปนะฮะเรามีแปะสกอตเทปกันน้ำด้วยนะฮะ ชื่อไม่เลือนแน่นอนครับ นี่ส่วนชื่อผมก็เขียนแบบ ไวๆหน่อยตัวหนังสือไม่สวยนะฮะ จำนวนกล่องโฟมเราได้ทั้งหมดสิบหกกล่องนะครับ ก็จะบรรจุกล่องละห้ากิโลนะฮะป้าเตือนแถมให้ครึ่งกิโลนะฮะ รวมน้ำหนักกล่องอีกนิดหน่อยนะฮะ อ่า นี่ครับ ก็ถือว่า ไหนๆทำแล้วก็อยากจะ ทำให้ดีที่สุดสำหรับสมาชิกนะฮะก็ถือว่า เป็นการประชาสัมพันธ์ลิ้นจี่ของอำเภอแม่ใจด้วยนะเพราะว่า จริงๆแล้วนะฮะ
แต่นี่มันต้องประชาสัมพันธ์อะ
สวน <laughs>
ไปถึงไหนแล้ว
เขาบอกว่าไม่ต้องประชาสัมพันธ์แล้วแต่มันต้องมาถึงที่นะฮะหลายๆท่านอาจจะเคยชิมแล้ว และก็เคยกินแล้วลิ้นจี่ของแม่ใจแต่หลายคนยังไม่เคยไม่เอลเอป่ะ
เรามันเคยมาแอวมาถึงเตี้ย
อ่า ที่สำคัญนะฮะเราอยากให้ทุกคนมาเที่ยวชิมที่สวนด้วยต่อไปหนองเลงทรายจะมีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว และก็ในอำเภอแม่ใจเราอาจจะมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายๆแห่งถ้าหากสมาชิกสนใจอยากจะมาเที่ยวสวนลิ้นจี่นะฮะมากินลิ้นจี่สดๆที่ต้น เชิญมาได้เลยครับเดี๋ยว ทีมงานของป้าเตือนจะทำการต้อนรับเป็นอย่างดีนะฮะ ไม่แน่นะฮะเราจะอาจจะเก็บแค่หัวละร้อยกินตลอดทั้งวันนะฮะ เดินกินได้ตามสบายนะฮะอ่าใครอยากซื้อกลับบ้านซื้อเพิ่มได้อะไรประมาณนี้นะฮะ อ่า โอเค นี่ฮะ ผมเขียนชื่อไปเรียบร้อยนะฮะส่วนที่เหลือที่สั่งจำนวนเยอะๆนะฮะก็ บางคนสั่งมาหกสิบกิโลแบบนี้เดี๋ยวผมอาจจะต้องแพ็คใส่กล่อง กระดาษไปให้นะฮะเพราะว่ากล่องโฟมเรามีไม่พอแต่จะเป็นกระดาษอย่างดีครับเดี๋ยวแพ็คให้อย่างดีแน่นอนครับผมก็อย่าลืมคอยติดตามกันในคลิปต่อไปครับว่าผมจะมีอะไรมาอัปเดตอีก วันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนในคลิปนี้ แล้วอย่าลืม ติดตามกันต่อไปครับผมสวัสดีครับ เออเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมผมลืมผมลืมว่าถ่ายถ่ายไข่แต่งหน้ามางามๆ
ฮัลโหลเปิดรั้วอันนี้เราเจ๊สีแดง
นี่ เออ
แต่งอ่ะโอ้คนงามๆเราวันนี้
นี่ไหนบอกว่า วันนี้จะแต่งหน้ามางามไหมเนาะ
ว่าเล่นไม่ใช่ไหม
นี่ครับแพ็คเสร็จเรียบร้อยนะฮะ
ยาจ้า วันนี้ก็เฮยละ โลสาวโล นกอะไรมันเอาไปจีตามแดดตาตาตาม
โอ้สวยงามมากนี่ฮะ
อืมสวยงาม
นี่ครับชมใกล้ๆเลยนะท่านผู้ชมสมาชิกทุกท่าน
แอนโตโตเลยจ้ะ
นี่ มาดูกันนะฮะ
ตามมาแล้วเรา เราว่าเหมือน ใครลูกนะ แสดงว่าใช่เหมือนกัน
โอ้
เดี๋ยวนี้
ลืมกันบอกว่าอุตส่าห์แต่งหน้ามาเนี่ย
โอ้กล่องนี้เตรียมต้อง งาม ลูก มันโต
เอาไป